ใช่ไหม
สวัสดีค่ะ อ่ะถามสิ
ป้าลองคะสวัสดีค่ะสวัสดีตอนแรกนะคะ
สวัสดีค่ะสวัสดี
ค่ะ
เอฟ ซี ทุกท่านนะคะเอฟ
ก็สวยมากเลยนะคะสวัสดีเอฟซีทุกท่านนะคะ
ซีทั้งหนึ่งพันห้าร้อยท่านนะคะ ตอนนี้เราก็ยังอยู่กับป้าลองนะคะ
อันนี้ก็มาถาม มาถามความรู้สึกบอก
อยากจะมาถามความรู้สึกของป้าลองเอ้ยเบ้นทำไมภาพป้าไม่ชัดเลย
อืม
อยากมาถามคุณป้าจำลองเนาะค่ะ
ชัดเหรอ รู้สึกยังไงนะคะ วันนี้รู้สึกโล่งใจไหมคะที่เราได้ไปขอขมา
ค่ะรู้สึกโล่งใจไหมคะ ที่ได้ไปขอขมาพระอาจารย์นะคะ
พระอาจารย์นะคะ วันนี้นะคะ
ค่ะ รู้สึกโล่งใจอยู่เพราะว่าได้คุยกับอาจารย์แล้วค่ะ
จ้า
อาจารย์เพื่อนก็ดีใจ ไม่มีปัญหาอะไรค่ะ
จ้า ค่ะค่ะ
อืม
นี่นี่มันละมาเลยนี่เตยนี่มันละไม่ได้จะเธอของค่อยน่ะ
รู้ อาจารย์ก็รู้สึกดีใจเนาะค่ะเนาะที่เรา
จะว่ามันเป็นนะเลย
ค่ะ
ไป
โอ้ยอะไรโกโสโทโช
พูดไปเลยค่ะ
นี่ เป็นอะไร
ความรู้สึกของคุณป้าลองนะคะ
คลิปเต็มบอก
ค่ะก็ดีใจ เพราะเพื่อนก็ให้อภัยทุกคน
ภาพชัดมากเลยค่ะของหนู
เพื่อนก็ให้อภัยทุกคนค่ะ
มันเข้าหลายระบบโพดละมั้งมันละเริ่ม
จ้า
เอ่อ เพื่อนให้อันสามัคคีกัน ให้เข้าใจกัน
เนาะให้ชาวบ้านรักสามัคคีกันคือเก่าเนาะ
ให้ไทยบ้านรักสามัคคี เรื่องยูทูบเบอร์นะคะ ไม่ได้ด่าอาจารย์บอกว่ามี เอฟ ซี บางส่วนด่าอาจารย์
อ๋อค่ะค่ะ
เออยูทูบเบอร์ไม่ได้เกี่ยว อาจารย์ค่อยถามตัวต่อตัวแล้ว
จ้าจ้า
เออ วันนี้นะ เพราะว่าเขายายอุ่นนะขึ้นไปก่อน
จ้า
ยายไปตามหลัง
จ้าจ้า
เออ อาจารย์เพิ่นก็ดีใจให้ถูกกัน แต่ทีนี้มันก็ทำไงได้มันเข้าใจผิดแล้ว
จ้า จ้าไม่เป็นไรค่ะ
แกก็
แล้วก็จะสมานฉันท์เหมือนเดิมนั่นแหละค่ะ
อโหสิ จ้า แกก็สงสารว่า เอฟ ซี บางส่วนที่ไม่เข้าใจแกนะ
จ้า
มาด่าแกนะ แกก็
จ้า
แกก็ให้อภัย แกบอก
ค่ะค่ะ
สงสารแกก็ว่า
พระอาจารย์ก็ให้อภัยนะคะ เพราะว่าสงสารเนาะชาวบ้านเราแตกแยกกันเนาะ
จ้า เออ เพราะว่า
อาจารย์ก็รู้สึกไม่ดี แต่ตอนนี้ดีแล้วเนาะค่ะเนาะพระอาจารย์ก็ให้อภัยแล้วเนาะค่ะเนาะ
เออเขาก็ให้ เขาก็ให้อภัย เอฟ ซี
ให้อภัย เอฟ ซี ทุกคนเลยนะคะ
อืมโอ
พระอาจารย์สมบัติบอกว่านะคะ
ใช่ค่ะ เขาพูดมาวันนี้
ท่านท่านไม่ติดใจอะไรนะคะ
จ้า ท่านไม่ติดใจอะไรแล้วล่ะค่ะ
อ่าไม่ได้ติดใจอะไร
ให้อภัยยินดีเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ อยากให้ชาวบ้านกับยูทูบเบอร์ปองดองกันเหมือนเคยนะคะ
จ้าอยากให้ชาว
ท่านก็หวัง
จ้
บ้าน
อย่างนั้นนะคะ
า
ค่ะ พระอาจารย์ก็อยากให้สามัคคีกันเหมือนเดิมนะคะ
จ้า
ก็อาจารย์พูดออกจากปากท่านอาจารย์ค่ะ
จ้า
แต่ไม่มีใครถ่ายคลิปเอาตอนที่ยายไปน่ะ
จ้าจ้า จ้า
อ่า
เพราะว่าแม่ใหญ่ก็ยุ่งกับการทำบวช
จ้า
บวชฟักทองเนาะค่ะเนาะก็เลยไม่ได้ไปเด้อค่ะมื้อนี้นะ
ค่ะ แต่ความสัจจริงแกอันอาจารย์เพิ่นบอกมาหมดแล้วอยากให้สามัคคีกันเปิด
อาจารย์เปิดอกแล้วนะคะวันนี้เนาะ
ค่
เปิดอกแล้วนะคะ
ใจ
ะ
เนาะวันนี้เปิด
แล้วค่ะ
เปิดเปิดใจ
ใจแล้วนะคะ
ค่ะ
แล้วว่าให้สามัคคีกันคือเก่าเนาะค่ะเนาะเหมือนเดิม
ค่ะ พระพระอาจารย์ไม่โทษใครนะคะ
ไม่โทษใครเขามา
ไม่โทษใครค่ะ
เขาอยากให้บ้านเราสามัคคีกัน
ค่ะ
จ้
ไม่
ที่ที่
า
เข้าใจก็ให้เข้าใจซะ
ที่เผลอพูดไปก็คืออยากให้มีความสามัคค
เออีแมน
เนาะคะอยากให้มีความถูกต้องใช่ไหมคะ
สิ่งที่แล้วก็ให้มันผ่านผ่านไปเนาะสิ่งไม่ดีเนาะแล้วก็มาเริ่มกันใหม่เนาะ
ใช่ จ้า มาเริ่มกันใหม่แกก็
เริ่มกันใหม่
ต่อไปก็ให้เริ่มแต่สิ่งดีๆนะคะสามัคคีเหมือน
พูด ค่ะให้ ให้เข้ามาในบ้านกกอกนี่ละ
สามัคคีกันเหมือนเดิมนะคะทั้งยูทูบเบอร์แล้วก็ชาวบ้านเนาะ
ค่ะ
แมนถูกต้อง
เพราะว่าตอนนี้ก็มีชาวบ้านเป็นยูทูบเบอร์เพิ่มเข้ามาก็เยอะนะคะป้าลอง
เยอะแยะอืม เดี๋ยวต่อไปถ้าใครอยากเป็นก็มาศึกษาอยู่
ค่ะ
นั่นไง
นี่เขา
ศึกษา
คะ
ไม่เขาไม่ได้ว่าอะไร
กับป้าลองบ่คะ
ศึกษากับยูทูบเบอร์
อ่าเขาก็ให้ความแนะนำ
ช่องไหนก็ได้นะคะเขาก็ยินดีค่ะให้คำแนะนำทุกช่องเลยนะคะ
เขายินดีค่ะ ถ้าใครไม่เป็นก็มาเขาจะสอนให้ที่นี่
จ้าอย่างแม่ผู้ใหญ่ก็เขาสอนให้ตลอดนะคะ
ยูทูบเบอร์ อ่าไม่ว่าไทยบ้านกกอกในใครอยากเป็นก็มาเลยเขาบอก
จ้า
ถ้าอ่าถ้าสามัคคีกัน เขาก็อยากให้สามัคคีกัน เขาไม่อยากให้แตกแยก
พูดพูดง่ายๆ
จ้าจ้า
อยากให้บ้านกกอกของเราเจริญใช่ไหม
พูดง่ายๆ อยากให้เจริญค่ะแล้วคนคนที่เขาว่าอันอันเกาะกลุ่มแยกแยะเป็นเป็นกลุ่มอันแบ่งแบ่งกลุ่มอย่างชัดเจนอันนั้นเขาเขาไม่ให้พูด
ค่ะ แตก แบ่งแยก แบ่งพัก
เขาให้ถูกกันแล้ว
จ้าไม่เป็นไรค่ะจ้าให้ถูกกัน
เออ
ค่ะ
ให้ถูกกันแล้วถ้าคุณคิดแบบนั้นก็แสดงว่าคุณยังไม่เปิดใจ
แล้วมันดีค่ะทุกๆคนจะสามัคคีกันเหมือนเดิมเนาะ ชาวบ้านกกอกของเราก็มันบ้านเล็กๆเนาะ
ชาวชาวบ้านเขาก็เข้าใจแล้วค่ะ
เออ
ตอนนี้นะคะ
เนาะทุก
ชาวบ้านก็เข้าใจแล้วค่ะ
ทุกคนก็เข้าใจซึ่งกันและกันแล้วล่ะค่ะ
เออเขาก็อยากให้ถูกกันนะพูดง่ายๆนะแม้แต่พระเพิ่นก็อยากให้ถูกกัน
จ้า
ค่ะแมน
จ้าพระอาจารย์ก็
เออพระอาจารย์เขาไม่ได้มีปัญหาอะไร
ให้อภัยทุกอย่างแล้วเนาะค่ะเนาะ
พรุ่งนี้เพิ่นก็ไปวัดอะไรวูพรุ่งนี้
ไม่รู้ค่ะอันนี้
พูดอยู่วัดอะไรเนาะ
ไปไปที่หนองคายค่ะหนองคายภู
ไปวัด
อ่า
ลังกานะคะ
หนองคายเนาะภูลังกาเนาะ
ใครอยากไปก็ไปด้วย เพิ่นไม่ได้ว่า
ค่ะ
จ้า
เออพรุ่งนี้นะ
พรุ่งนี้ผู้ช่วยแทนก็จะไปค่ะจะพาพระอาจารย์ไปนะคะพรุ่งนี้นะคะ
เออ นั่นแหละใครอยากไปถ่าย
บอกคะ
จ้าไปไหมคะ
ทำคลิป
แม่ผู้ใหญ่จะไปด้วยบอโอ้
ไปด้วยไหม ไปไปด้วย
ค่ะ
เขาสั่งอาหารแล้วได้ล่ะ
กัน โอ๊ยเด้อ
โอ้ยเพิ่นติด
ค่ะ
โอ้ย
ออเดอร์แล้วนะคะ
นะคะติดออเดอร์แล้วก็อ่ะรอโอกาสหน้านะคะ
ถ้าใครอยากไปทำคลิปก็ไปอาจารย์เพิ่น
ค่ะ
จ้า
ก็ไม่ได้ว่าถาม
จ้านั่นแหละค่ะนั่นแหละ
พรุ่งพรุ่งพรุ่งนี้พระอาจารย์เพิ่นจะไป
พระอาจารย์ก็ดีใจแล้วเนาะคราว
เอา
เออ
นี้นะ
น้ำไปเอาฟักทองใช่ไหมคะ
เอาน้ำไป
ไป
ค่ะ พักทองกับน้ำ น้ำกี่ กี่แพ็คก็ไม่รู้
เยอะอยู่ค่ะเพราะว่าชาว
อาจารย์พูด
เห็นว่า
บ้านก็รวมพลัง
ให้ฟังอยู่
สองพัน
กันกรอกน้ำอยู่เนาะ
สองพันสองพันห้าร้อยขวดนะคะ
ค่ะ แล้วก็พักทอง
ค่ะพระอาจารย์ท่านก็ตั้งใจจะไปทำบุญนะคะเพราะว่าเป็นงาน
ค่ะ ตั้งใจจะไปทำบุญไง
งานปริวาสใช่ไหมอย่าลองปริวาสเนาะ
ค่ะ แมน
ค่ะ ก็มีพระมารวมตัวที่นั่นนะคะ
เพิ่น อ่า
ที่ภูลังกานะคะปีกานี่ก็เคยไปแล้วค่ะ ไปส่งแล้วค่ะ
จ้าเคยไปแล้วแม่ใหญ่
อ่า
ค่ะเคยไปแล้ว
ก็เคยไปได้
ค่ะ
มันอยู่บนหลังเขาเลยสวยมาก
แต่ปีนี้ก็สาธุบุญค่ะ บุญถึงก็ได้ไปอีกแล้วค่ะ ปีนี้นะคะเมียผู้ช่วยแทนนะคะ
อืมเนาะ ก็ดีใจแล้วที่
เนาะ
ค่ะ
อาจารย์สมบัติน่ะเปิดอกก็ดีใจนะยายก็
ค่ะ
จ้า
เออแกไม่ไม่อะไร
ค่ะค่ะ
พี่พี่ไกด์เราก็ไปเนาะ
คือคือ ค่ะ
ดีแล้วค่ะดีแล้วแกยังให้
ไม่ไม่ค้างคาใจกันเนาะค่ะเนาะ
ไม่มีค้างคาใจ
แกก็อโหสิให้ทุกๆท่านนะคะ
เออ
ทั้งท่านก็ไม่โทษใครนะคะ พระอาจารย์ก็ไม่โทษใคร
ไม่ได้โทษใครคนเรามันผิดพลาดได้
จ้า ต่อ
ค่
คำพูด
ไปก็ให้
ะ
บางอย่าง
เริ่มสามัคคีเนาะค่ะ
ค่ะ
อืม
เนาะชาวบ้าน
ค่ะ
ธรรมดา
ก็เริ่มสามัคคีกันเหมือนเดิม
ค่ะ
ค่ะ
อันนี้ก็ ขอขอบคุณป้าลองนะคะค่
ค่ะค่ะ
ขอขอบคุณมาดามลองมากนะคะ
ะ
จ้า
ค่ะ
คนสวยมา กๆเลยค่ะ
ขอบคุณเช่นกันค่ะแม่ผู้ใหญ่
ค่ะ
จ้า
ค่ะ
ยินดีนะคะ
ค่ะ
สำหรับคลิปนี้ก็ขออนุญาตลงคลิป เพียงแค่นี้นะคะอย่าลืมกด
ไหนๆคุณย่าอาชีล่ะ
ค่ะลำลำลำ
subscribe ให้
อะอะไรอีกบอก
ผู้ช่วยแถนนะคะผู้ช่วยแถนกกอกค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุณนะคะเอฟซี ทุกท่านนะคะ เราก็ถามความรู้สึกคุณยาย คุณมาดามจำลองแล้วนะคะ แล้วก็เราก็จะไป เราก็จะไปดูซุ้มแม่โสระพีนะคะ นี่ยาอาชีนะคะนำไปแล้ว
แม่ผู้ใหญ่มาลำ
นำไปแล้วนะคะยาอาชีคนสวยนะคะ ขอขอขอบขอขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ที่เป็นกำลังใจให้ช่องผู้ใหญ่นิ่มกกอกนะคะ แล้วก็กดติดตามกดไลค์ให้ทุก คลิปนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยค่ะกำลังใจที่อันล้นหลามนี้ แม่ใหญ่จะไม่ลืมพระคุณเลยนะคะ นี่ค่ะยาอาชิ เราก็จะมารำกันนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ จะมารำอยู่ค่ะ
ท่านที่มาณสถานที่นี้ก็คือท่านไม่ถือตัวนะฮะ ท่านท่านก็เป็นยูทูบเบอร์ด้วยฮะแฟนผู้ใหญ่ แฟนผู้ใหญ่เป็นยูทูบเบอร์เป็นมือหนึ่ง
นี่ค่ะบรรยากาศนะคะ ตรงที่เราจะรำวันนี้นะคะ
แล้วคนนี้มายังไงเนี่ยครับผม
นี่ค่ะ เราจะมารำตรงนี้นะคะ แม่ย่าโสระพีนะคะ
อย่าถ่วงแห้งเลยค่ะ เดี๋ยวสี
แล้วคุณหนูนา นี่คุณหนูนาก็ไปแปลงร่างสวยงามมาเลยล่ะค่ะ คุณหนูนานะคะ อันนี้นะ ดะ สวยกว่าดาราอีกนะคะ นี่ก็มา นี่ก็คุณหนูนานะคะ สวยจังเลย แล้วก็คุณมาดามจำลองนะคะ นี่สวยมากๆเลยนะคะ ค่ะ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ เพราะว่าจะได้รำแล้วค่ะ ขอบคุณนะคะ